วันนี้พาเดินเข้าป่าหาของกินอีกแล้วครับ เป็นไรรอติดตามรับชมนะครับ ต้นกล้วยนี่คือกล้วยเสือพรานนะครับ กล้วยเสือพรานของแท้นะครับ ที่ดังๆเมื่อก่อน นี่ตัวทำเงินเลยนะเมื่อก่อนนะครับ กอเนี้ยถ้าเป็นเมื่อก่อนนะ ขายได้ร่วมๆสามหมื่นนะครับผมเนี่ย ขุดไปแยกเป็นหน่อเป็นหน่อขายดีมากเมื่อก่อนนะครับ เนี่ยลงไว้เมื่อก่อน หลังๆมาไม่มีราคาละ ใครอยากจะได้นะครับใครอยากจะได้มาขุดเอาเลย กอเล็กๆใบสวยๆอยู่ครับ แต่โตแล้วใบก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ตอนเป็นต้นเล็กใบจะสวย เนี่ยครับ กล้วยเสือพานนะครับผม ทั้งหมดเนี่ยน่าจะเป็นแสนแล้วครับถ้าเป็นช่วงที่พีคๆนะขายได้ดีครับ เดี๋ยวนี้ก็ตามสภาพครับ ไปเราไปหาของอยู่ของกินกันต่อ เป็นอะไร อันนี้คือสนามกอล์ฟนะครับสนามไดกอล์ฟข้างๆเลนไดนะครับ นี่ใบยะนางขึ้นเพียบเลยครับนี่ นี่คือใบยะนางนะครับขึ้นจากเมล็ดใบยะนางหล่นลงมา ชมกันไปวันนี้เมนูเด็ดเมนูอะไรนะครับ นี่ ใบยะนางสวยๆเลยครับ เรามาถึงที่หมายแล้ว โอ้ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ เจอแล้วครับ นี่เลยครับผม ใบชะพลูนะครับ เก็บครับสวยๆ ช่วงนี้จะสวยครับใบชะพลูครับผม นี่ ไปเราเก็บเสร็จแล้วเราก็ ไปดูกันว่าจะทำเมนูอะไรนะครับ ตั้งกระทะครับ เดี๋ยวเราเข้าครัวกันวันนี้ ผัดพริกให้หอมๆ ใส่กะทิลงไปครับ วันนี้ทำกับข้าวไทยๆครับ เมนูไทยๆวันนี้ พระเอกของเราครับ หอยขมครับผม นี้เราจะแกงคั่วหอยขมครับ หอยขมตัวอ้วนๆ ปรุงรสตามชอบเลยครับ ชอบหวานก็ใส่หวาน ชอบเค็มก็เค็มครับ แต่อย่าไปเค็มเยอะนะเมนูนี้ เพราะว่ามีกะทิ กะทินี่เป็นตัวดูดความเค็มเลยครับ ใส่ผักชะอมใบชะพลูครับ บางคนก็ไม่ใส่ชะอมนะ แต่ผมชอบชะอมครับ ใส่เข้าไปครับ หอมๆ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย แกงคั่วหอยขม
ขอบคุณค่ะ
สีสันน่าทานครับ หอมชะอมมากๆ พร้อมรับประทานครับ เสร็จเรียบร้อยครับ แกงคั่วหอยขมเสร็จเรียบร้อยครับ พร้อมรับประทานปิดแก๊สได้